ตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ก็ด้านขวานี่ก็จะมีอนุสาวรีย์อยู่ วีรบุรุษของพวกเรานะครับ สมัย เมื่อปี 2528 นะครับ ก็มีการรบกัน ถ้าไม่มีพวกเขาก็ป่านนี้พวกผมลูกคนตราดไม่รู้จะเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็ไหว้ขอพรท่านก่อนนะครับ ขึ้นมา แล้วดูนะครับ ข้างขวาหลังท่านก็เป็น วิวเมืองตราดไปเลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในจังหวัดตราดนะครับ เป็นที่เที่ยวเกี่ยวกับการรบในอดีตเมื่อพ.ศ. 2528 นะครับ พอดีว่าเขาเปิดให้ขึ้นไปเที่ยวได้แล้ว ผมเนี่ยยังไม่เคยไปเลยนะครับ ก็คือ ที่จุดชมวิวยุทธการบ้านชำรากนะครับ โดยวิธีการมาเนี่ย ถ้านับจากตัวเมืองตราดก็จะมี3แยกวิ่งมาทางคลองใหญ่นะครับ วิ่งมาไม่เกิน 20 กิโล หรือจะเปิด GPS ก็ได้ ว่ายุทธการบ้านชำราก ก็ได้เหมือนกัน นะครับ วันนี้จะมารีวิวทางให้ดูว่า ทางไปเนี่ยมันโอเคไหม มันรถอะไรขึ้นได้บ้าง นะครับ ผมก็มากับครอบครัวนะครับ วันนี้อยากให้ทุกคนดูเส้นทางนะครับ ว่าวิธีการมา แล้วก็ดูวิวด้วยว่ามันสวยหรือเปล่า น่าเหมาะกับการมาถ่ายรูปอะไรไหม โอเค ทางเนี่ย ตรงเนี้ยก็ยังเป็นถนนลาดยางอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้าไป จะเริ่มต้นของถนนคอนกรีตแล้ว ป้ายข้างบนจะเป็นป้ายวัดชำรากนะครับ เหลืองๆแบบนี้จำหน้าตาไว้ดีๆนะครับ เผื่อมากันเอง นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละ ตามทางไปปกติเลย ตรงเนี้ยทางก็ยังดีปกติไม่ทางไม่ลำบาก วิ่งง่ายสบายเลยครับ ถนนบางช่วงก็ยังดูใหม่ดีนะครับ เหมือนทางเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้กันสักเท่าไหร่ มันก็ยังขับง่ายครับ มาได้เรื่อยๆ ช่วงนี้ถนนก็ยังเป็นแนวราบปกติขึ้นเนินนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ดูวิว ด้านซ้ายโล่งๆ ก็จะเป็นที่ปลูกทุเรียน ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพอต้นทุเรียนขึ้นแล้วก็อาจจะไม่สวย จะเริ่มขึ้นเนินแล้วนะครับ เป็นทางขึ้นในส่วนที่ต้อง ใช้กำลังรถนิดหน่อย
เนี่ยทางเนี่ยใกล้ลงไปสวนเนี่ยพี่ออสอะทางเนี่ยใกล้เนี่ย
เออ มันมีทางอยู่
นี่ครับจะเป็นเนินเริ่มสูงแล้วโอเค
ใหญ่ มันจะมันจะเลยสบาย
พอสุดทางซีเมนต์ก็จะต้องไปต่อทางลูกรังอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ
อนุสรณ์สถาน
อนุสรณ์สถานก็คือเดินขึ้นไปข้างบนอ๋อเนี่ยที่เขาขึ้นไปก็คือข้างบนนี่แหละ
อืม
นี่แหละ
เรา
เฮ้ยจริงๆขึ้นถือว่าชันมากเลยนะฮะ
เรามีรอยวัดขึ้นเลย
ใช่ผมขึ้นตรงนี้แหละโหแล้วเราจะขึ้นกันไหวแล้ววะเนี่ย
โดยน้ำ
โห สิ้นเสียงคำว่าไหวไหมโชเฟอร์ผมก็ซัดขึ้นมาเลยครับ ชันเอาเรื่องนะครับรถเก๋งขึ้นไม่รอดนะตรงนี้เท่าที่ดูแล้ว มากัน 6-7 คนครับก็ หวั่นๆใจเหมือนกันช่วงแรก แต่พอมันปีนขึ้นมาได้มันก็เอาอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่ามีอะไร ตรงนี้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ก็ด้านขวานี่ก็จะมีอนุสาวรีย์อยู่ ขออนุญาตไหว้ ทุกท่านกันนะครับ วีรบุรุษของพวกเรานะครับสมัย เมื่อปี 2528 นะครับก็มีการรบกันอยู่บนเขาลูกนี้ครับก็ ทหารทุกท่านที่เสียชีวิตที่นี่ก็ ต้องถ้าไม่มีพวกเขาก็ป่านนี้พวกผมลูกคนตราดไม่รู้จะเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะครับก็จะมี ปืนประมาณนี้ เดี๋ยวสมาชิกก็ เริ่มเดินดูแล้ว <laughs> มากับ ครอบครัวนะครับ มีป้ายผู้เสียสละอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือเป็นผู้เสียชีวิต นะครับแต่ผมไม่ได้อ่านให้ดูนะครับ จากอนุสรณ์สถานตรงนี้ขึ้นไปจุดชมวิวต่อนะครับ มันจะอยู่ข้างขวานี่แหละขับขึ้นไปอีกก็เป็นเนินสูงๆแบบนี้เลยนะครับรถเก๋งไม่ควรมาครับ ไปรถกระบะดีกว่านะขอบนี่ใครมาอย่าออกไปนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่า ระเบิดที่หลงเหลืออยู่เนี่ยเขากู้หมดหรือยังนะฮะก็จะมีได้ เชือกฟางสีแดงเนี่ยกั้นไว้อยู่เพราะงั้นถ้ามาก็อยู่
การลม
ในขอบ
เห็นแล้วลง
ถนนที่เขากั้นไว้นะครับ เห็นหลังคาที่หมายมาใกล้ๆตรงนี้แล้วนะครับ ขับขึ้นไปบนเนินอีกนิดนึง ก็จะได้เห็นแล้วครับว่าด้านบนมีอะไรบ้าง วิวน่าจะสวยนะครับดูจากลมกันโชกแรงขนาดนี้ โอ้ด้านซ้ายเห็นแวบๆแล้วครับว่าน่าจะสวย ก็เดี๋ยวจอดรถแล้วลงไปดูกัน ไปครับ
โอ้ มีเดาเลยมีตลอด
อ๋อ นี่เขาเดินมาจากข้างล่างตรงนู้น นี่ นี่ไง ก็
อ๋อนี่ที่ว่าขึ้นบันได
เราไม่ต้องขึ้นแล้ว บันไดไม่มีแล้ว ใช่
ใช่แล้วถ้า
อันนี้ก็
นี่ไง ทางที่เราไม่ได้กินมา
เป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็ไหว้ขอพรท่านก่อนนะครับ ขึ้นมา แล้วดูนะครับ ข้างขวาหลังท่านก็เป็น วิวเมืองตราดไปเลยนะครับ นี่ครับ
ว่าเราเห็น ว่าคนนี้
ก็ โอ้ยวิวสวยครับ
แต่เราไปหาเที่ยวตรงนี้อยู่ไหน
แต่ว่าวันนี้มันจะมีหมอก ปิดทะเลไปหน่อยครับ ไม่ค่อยเห็นทะเลเท่าไหร่
ขึ้นมาพัฒนา เนี่ยต้นแฝกต้นอะไรก็ยังปลูกเนี่ย
เหรอ
ฝนแรงแห้งตายหมด
เราเขาจะมีงานหนึ่งก็ปรับปรุงที่
อันนี้อบต
อบจ งบของจังหวัด
จะเป็นหลุม เขาน่าจะเรียกหลุมคูเลตเนาะที่ว่า ของเดิมๆมันนะฮะจะเป็นร่องๆแบบนี้ครับผม ครับ ร่องต่อกัน ก็เป็นของเดิมมาตั้งแต่สมัยที่เขารบกันเลยฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาในส่วนที่ สูงที่สุดของที่นี่แล้วครับ เดี๋ยวพามาดูวิวกัน นะครับ เดินทางมาได้ครับ ก็ไม่ได้มีประกาศปิดอะไรก็ แต่ว่าเตรียมสภาพรถให้พร้อมเลยนะครับ โอเควิว
อยู่นอก
เริ่มเถียงกันเลยฮะว่าอันไหน
อันนี้
คืออะไร
ออกไปตรงบ้านเราแล้วแหละ แต่ตรงนี้เป็นหาดทราย
โอ้สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
อันนี้แล้วเลยเป็นอีก
อ๋อเห็นทะเลแล้วอยู่ข้างซ้าย ไกลๆ
มันอะไร
เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับทะเล
นี่ ไอ้สีขาว
ก็ เดี๋ยวมาดูวิว ข้างบน โอ้ตรงนี้สวยกว่าอีก สูง สูงและไกลเห็นเกาะช้างอยู่ไกลๆนู้นเลย
ใหญ่ๆนี่แหละ
นะครับเห็นไกลๆแทบมองไม่เห็นเลย วันนี้ขอสรุปนิดนึงนะครับ ก็เป็นที่ถ่ายรูปมุมสูงที่ ใช้ได้นะครับ แวะมาถ่ายรูปได้ มันไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แต่ขึ้นมาถ่ายรูปสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปมุมสูงๆ ประมาณนี้นะครับ